เสียงด้วย
ครับสวย ครับสวยก่อนเปียกเปียกเปพี่น้ำหมดแล้ว
สวัสดีครับก่อน ครับ
โอ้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 ยวันนี้พายทวีโชคมาเยี่ยมพี่มอสอ่ะอ่ะโอ้โห โอ้โหดูนี่ น่ารักมากอ่ะลูกอ่ะแน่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 ไปไหนมานี่โอ้ยมีการปอกเปลือกอีก เฮ้ย นี่นางเนยไม่อยู่ เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกบ่ เอาอีกไหมนี่ เอาอีกไหม
สวัสดีครับก่อนครับเสียงด้วย
เอาอีกครับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอีกเดี๋ยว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 
ครับครับก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่ารักมากเลย
ครับ
มานี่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 มาทางนี้มาทางนี้ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เออ นี่ความน่ารักของเด็กน้อย จะเข้าโรงเรียนแล้วนี่เด็กน้อย ปอกเปลือกอีกโอ้มีการปอกเปลือกอีกพี่น้ำดูสิ นี่ให้ปอกเปลือกให้กินอีกเนาะเรา เดี๋ยว
เอาดีครับก่อนอ่ะครับอ่ะ
ครับก่อนครับก่อนลูกครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับก่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
ครับสวยก่อนครับสวย
สวัสดีก่อนสวัสดีคร
สวยก่อน โอั
บอื้ ม
เก่ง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 เดี๋ยวยังปอกอยู่
จ้านี่สุดยอดเลย
เนาะโอ้กินอะไร เย้ ดูความน่ารักของเด็กน้อยเด้อ คนกับช้างก็เหมือนเหมือนกัน อ่ะ อ่ะ เออ สวยสวยสวยเป็นอะไรคัน เข้าโรงเรียนเด้ออย่า
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวยก่อน
ครับครับสวัสดีครับ ครับเสียงด้วย
เสียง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 ก่อนเสียงก่อน
เสียง เสียงก่อน เออ
เข้าโรงเรียนอย่าดื้อนะอย่าโดนคุณครูเขาตีนะอย่าบอกให้ เฮ้ย หมดแล้วเหลือแต่เปลือก เปลือกไม่เอาไม่กิน อืมอืม ให้ดูก่อนสิมือ มือก่อน
ใบย้อนไหนก่อนกิน
เนาะ อะไรหมดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
กลับไปนะ
สวัสดีครับเสียงด้วยเสียง
เสียงเสียงเสียง
เสียงก่อนครับ
ทวีโชคทวีโชคบอก
ตาอย่างเดียวเนาะมา
กินอย่างเดียวพ่อควานบอกว่ากินอย่างเดียว ครับสวยครับสวย
สวัสดีครับก่อนครับเสียงด้วยเสียง
ไปเข้าโรงเรียนอย่าดื้อล่ะเดี๋ยวโดนพ่อตี
เสียง เสียงด้วย
คุณครูตีเด้อไปจกอะไรนั่น
ที่ เออเก็บเลยครับสวัสดีครับ
จกอะไรโอ้จกกระเป๋าโอ้รู้รู้ด้วยพี่น้ำพี่น้ำมา
ครับนาไอดินนะ
พี่น้ำโอ้ยเคย
ได้แล้ว กระเป๋านี่
อาหารเคยอยู่ในนั้นดูดูน้อง เออรู้เรื่องรู้เรื่องรู้อีกรู้อีกว่ามีของกินโอ้ยกินแมกกาเมตทานตะวันวันนั้น
ครับเสียงด้วย
นี
อืม
่
เอ้ย
กินทานตะวันอีก
หนูจะเล่น
ดูเจ้าทวีโชคน่ารักมากเอากล้วยให้น้องเร็ว
ไหวไหม
ดูดูจกจกกระเป๋าพ่อควานเพราะว่าเคยได้กิน
สวัสดีครับ อืม
<laughs> โอ้กินเม็ดทานตะวัน นี่ นี่ น่ารักมากเลยนี่ขวบมะ
ไป
ปีเก้าเดือน
ปีปีสิบเดือนก็เด้าก็ได้เออ
โอ้ปีสิบเดือน ทวีโชคปีสิบเดือนแล้วพี่น้ำปอกไม่ทันนั่นนั่นพี่น้ำ
ยา
<laughs> พี่น้ำปอกให้น้องไม่ทันเลย
มาปอกเองครับ
โอ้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 จะตะครุบในมืออีกอ่ะ โอ้ยเรื่องกิน ที่หนึ่ง
สวัสดีก่อนสวัสดี
สวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวยก่อน
ครับ
ครับก่อน
เสียง
เสียงด้วยเสียงด้วย
ครับ
ครับก่อนเด็กชายทวีโชค
ขึ้นมาแล้ว
สร้างที่เนี่ยไงบ้านพี่มอสนะเนี่ย
บ้านพี่มด
เด็กชายทวีโชค
ครับด้วยเสียงเออ
เด็กชายทวีโชคสวัสดีครับก่อน
ปอกเองซะ
คร
มาครับครั
บั
บนี่
แม่ปอกเอง
<laughs> ปอกเองปอกให้โอ้
ตบแตกอีก
ตดเอง <laughs> โอ้ กินตดแตก
แม่น้องวะ
<laughs> โอ้ยกินจน
เนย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 มาป้อน
กินจนตดแตกเลยทวีโชค มามาเร็ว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  โอ้ยอันนั้นกลัวไม่รู้เรื่องแน่นอน
น้องน้องมา
น้องน่ารักจะตายมาเร็วเร็วเร็ว
กลัวน้องเขาทำไม น้องเขาตัวเล็กนิดเดียวเอง
ดูอ่ะจับได้ด้วย
มาดูความน่ารักของทวีโชคกินจนตดแตก
ปอกให้ด้วย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวย
คร
สวยครัับ
บ
สวยครับโอ้ย
เสียงด้วย
เสียงลูก
ครับเสียง
เสียงเด็กชายทวีโชคสวัสดีครับ
เออ เสียงเสียง
สวัสดีครับ
ไปดู
เออ
ฮะ
ไอไอตัวยองยองกลัวไม่รู้เรื่องน่ะนะ ดูหลานตัวเล็กกลัว
แม่ดูปอกเปลือกน้องปอกเปลือกเองไหน เองทำได้ไหม
ปอกเปลือกเองนะนี่นี่นี่ดูดูดูเขาปอกเปลือกหมดแล้วหมดละ
หมดแล้ว
โอ้ยดูปอกเปลือกกิน
น้องอย่าไปคิดอย่างนั้นสิ
โอ้โอ้โอ้ยมีแต่เปลือกโอ้ยระวังส้มตำพี่น้ำอ้า
ถอยถอยถอย
ยา
จะกินในกระทั่งส้มตำ
โคมโคมโคมทุเรียน
ผมทุเรียน
มาไป
หมดแล้วลูกหมด
ไป
หมด
แล้วหมด
ไป
แล้วหมดแล้วหมดแล้วเออเข้าโรงเรียน
แล้ว อุ้ย หมดแล้วลูกหมดแล้ว
จับได้
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
ครับสวยครับสวยครับสวยครับก่อน
ครับเสียงด้วย
เสียงก่อนเสียงก่อนสวัสดีครับก่อนอะไรจะขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนนะครับ
สวัสดี ครับก่อน ครับเสียงด้วย
อี
เออเสียง
อี
น่ารักน่ารัก
อี
หมดแล้ว
มันจะกินเปลือกแล้ว
แกะเองเดี๋ยวนี้
แกะเองปอกเอง
แกะเอง
ปอกกล้วยเองเออจะขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนดูดูไปจกถุงพ่อควานอีกแล้ว ดูความน่ารักของเจ้าทวีโชค
จับได้นี่
รู้เรื่องอีกรู้เพราะว่าเคยได้กิน
นี่ไงช้างช้างที่อยู่ตรงนี้ไงหยอง
ว่า
กูเดี๋ยวอดเอาแน่เนาะ
เอาปอกอ่ะ
โอ้ดูดูจกถุงจกถุง
อืม
เคยได้กิน
คอยดูปอก
อ่าดูเขาปอกโอ้ยไม่ปอกอันนี้
เฮ้ยไม่โปกอันนี้ไม่โปก หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
อืม
ทำอะไรล่ะค่ะกำลังเจ๊เนาะ
ดู
มา
ดู
อ่า
จก
ตาละจูไงตาละจู
จกหาอะไร เออจกหาของกิน กินไหมนั่นยากินไหมน่ะกินกินเออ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 
เก๋า เก๋า
อุ้ยน่ารักจังเลยเนาะทวีโชคเอ๋ย
หมดวงหน้าแล้ว
โอ้ย
ปะปะปะของพี่มอด
โลภอีกโลภอีกโลภอีก
โอ้
ดึงมาแล้วไม่กินนั่นน่ะ
เหยียบทิ้งมา
เหยียบทิ้งเหยียบทิ้ง อะไรอีก
มันก็ไม่ขี่หลังช้างมันสิ มันกำลังมีขน
อ๋อ
เฮ้ยน้ำแม่กันตีลังกาบ่นี่
เหียง
เออ
เดี๋ยวค่อยตัดเอา
ดึงโบเนาะ
เออเออ เออแม่ไหมแม่ไหม แม่ไหมแม่ไหม นุ่นเจ้านุ่นก็ดึงโซ่ใหญ่เลยเออเออเจ้าตัวใหญ่แกฮิ
เออเนี่ยเขาก็ดึงกันเนาะการพื้นจานอะไรเลย
ฮิ เออ
รุนทิ้งทิ้งอะไรอ่ะ
ไอ้แต่เฮียมากเฮียนั่งหัวหาเนาะ
ดึงโซ่ ดึงโซ่ทั้งวัน เอามาให้น้องอีกว่ะละเอามาให้น้องอีกว่ะเร็วเร็วเร็วปอกกินเลย
โอ้ย
ล้างหรือยังอ่ะนะ
ล้างแล้วอันนั้นล้างแล้ว ล้างสะอาดเรียบร้อย
อืมไปตีมึงเลยเอา
เอาให้น้องกิน
โอ้ย
อืม
ปึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวปอกปอกเป็นด้วยนะเราเดี๋ยวให้เขาปอกเองที่พี่เนย
น้องปอกเอาแบบ
จะไปปอก
ปอกเนี่ยปอกแล้วตก
เดี๋ยวเขาปอกเอง
แต่ปอกแมปบอก
ลองเอาเป็นเป็นลูกนี่พี่หยองลองเอาเป็นลูกให้เขากินที่พี่หยองเขากินเป็นลูกเลยได้นั่น ปอกเองอีกต่างหาก
ปอกด้วยปอก
นี่เด้นี่นี่นี่ดูเขาปอกนี่
ปอกสวยๆลูกปอกปอกปอกเออ
<laughs> ปอกปอกดูดู
รหัสไวไฟมองหมอนี่
นี่
เบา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 
บอยน้ำ
น้ำ
ถามพี่น้ำ เบาลูกเบาปอกด้วยปอกเปลือก
ปอกเปลือกด้วย
ปอกเปลือก
ยาตัวนั้นยาเปลือก
ปอกเปลือกดีๆ
ปอกด้วยปอกด้วย
มาให้มาตรงนี้ได้ไหม
ยิ้มยัง
อิ่มไม่เป็นบอก
การีวิวกันจริงนี่
เนาะอัดแม่ปลมหม้อตรง
อืม อืม
เอาลูกอ่ะอันนี้สวยอ่ะอ่ะอ่ะ
มันว่าเป็นคนกิน
เฮ้ย เฮ้ย
มันขึ้นมาทำไม
โน่ขึ้นมาทำไม
ขึ้นไปหาพี่ยองนั่นน่ะ
หมดแล้ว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 โอ้ไม่เอ้ย หมดแล้ว
หล่มละเตาเตาเลยเนาะ
อืม
หมดแล้ว
มอดเอ้ยมอด
มดดึงทั้งวันเลยพี่มดนุ่นพี่มดได้ยินเสียงทางนี้กินพี่มดก็ดึงอยู่ทางนู้น
ดึงแล้วหมดดึงแล้ว
เออเออมันถูกหัว
อืออ่ะอืออ่ะอืออ่ะ เออเล่นเข้าไปย่าเออ
หอยเป็นคนเก็บ
สัตว์โดดเลยสัตว์โดดตรงแล้วเปิดเบะแล้วบ่เนี่ย
อืม
ทีนี้เตอะตัดเตอะอย่าเต้า
เขาแยกออกมาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่โต
เออ กดดาวด้วยเนาะ
ไม่ใช่
นี่บนนี้ออบนี่
ใช่เยนยังบอกมา
อืม
บ้านพายตาคำสบายเราอยู่ใต้ถุนบ้าน
เยนยังบอกมา
จบอีกแล้ว
เนาะ
ให้ดูงานน้อยนิด
นี่แหละช้างงานี่งาเริ่มออกแล้วงาใหญ่นะนี่
หนูเห็นช้างงาตรงนั้นมัน
รั่วรั่ว
เนาะ
ยาว
รั่ว
สงสัยจะใหญ่นะนี่งาเริ่ม
ลูกกาวแล้วตุ๊กกาวแล้วตุ๊ก
รั่วกาวเองแล้ว
ออกแล้วนี่
กาวแล้วใช่ไหมเล่นแล้วก็คลายคลัง
หอบดึงแงแล้ว
อุ้ยขา
อิ่มแล้วอิ่มแล้วจะนอนแล้ว
เฮ้ย
อิ่มแล้วจะนอนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปะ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 
เอามาเล่นนั่นน่ะเอามาเล่นนั่นน่ะของพี่มดนั่นน่ะไม่ไม่กินอย่า
ของพี่มอดของพี่มอด
หัวหมด
เล่นนั่นน่ะเดี๋ยวโดน
ปะ
เดี๋ยวให้พี่มดมาตีก่อน มดจะเงยใหญ่เลย
เออยิงเต้นยิงเต้น
โอ้ย
เออ
อือ
เออ
อือดึงไม่ออก
ดึงดึง
นักข่าวก็นักข่าวก็เพลงตัวเนี้ยเขาเนี่ยเล่นนั่นจองเลย
เออ
ขา
ขานั่นน่ะขาคนนั่นน่ะขาคนจะกินขาคนยังไงนั่น
กินเลย หูหูแล้วหูหูแล้วหูสาว
กินรถ รถนั่งจากนี่ให้ตาเนี่ย
อ่ะจะกินจะกินแม้กระทั่งรถบทวีโชค
กินทุกอย่าง กินทุกจอง
กินทุกอย่าง
ตอนนั้นมันตัวเล็กอยู่เลยอ่ะ
เอาก็ปีปีกว่าเนาะนี่ ดูดูมือ
จับมือ shake hand ส่วนน้องยัง
จับมือจับมือจับแขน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  เช็คเห็นเช็คเห็นเช็คเห็น ทวีโชคทำไมดื้ออย่างนี้เราเนี่ยอืมงาใหญ่นะนี่งาออกแล้วค่ะนี่นี่
พูดเลยไหม
งาออก นี่เขาเรียกว่าช้างงาไม่ใช่สีโด งาเริ่มออกแล้วค่ะ
จะมาจับ ไปแล้ว
เด็กน้อยเนาะเด็กน้อยก็
บ๊ายบาย
เห็นเตอร์ไหมนั่นแหละ
ดื้ออย่างนี้แหละ เออ
หวานมันยิ่งไม่ฟังหรอก
มา
เห็นเตอร์ไหมนั่นแหละ
โอ้ยเปียก
เหมือนกันไกเตอร์นั่นแหละ
เปียกทวีโชคทำเปียก <laughs> ทวีโชคทำเปียกหมดเลย อืม
ใครเก็บนี่
เออ
เลยนะจ้าจีกลัวดุงนอมาดุงตัวเองเลยเนี่ย
ฮะ
จ้า จ้าจียิงจ้าว่าบูเลย
เข้า
เอือช้างยังสูงกว่าเองอีก
เข้ามากินบ้านพี่มดเหมือนบ้านตัวเองเลยพ่อควานบอก
ใครเก็บ
เฉยเลยเฉยเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
มา
ทวีโชคเก็บเลย
เก็บเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พัดลมแม่พัดลมแม่
จ้าจียิงจ้าปองดุงเลย
นะ
สองสอง
เย็นสบาย
นะ
มา
เองจะเปิดพัดลมบ่โชคร้อนบ่
กิโล
อืม
น้องเล่นโคง ใครมาน่ะ
ไป ใครกับจานเอ็มจานเอ็มก็ขี่รถทั้งวันของเขานั่นแหละ ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวหรอกจานเอ็มขี่รถทั้งวัน
แต่ที่ห้าที่สุด
ดูดูจะลักจะลักจะลักยาพี่มดไปเล่นอีกแล้วอ่ะดู
อ๋อ จ้าจี
อะไรอีกไม่ต้องหันมาทางนี้
กลัวปอง
หันมาทำไมทางนี้ ลื่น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 
ปลูกอยู่ดุง
ดูตูดตูดทวีโชค
เราเราจะกล้านพูดอะไร
กินแบบตดแตกไปเลย
ฮะ
ต้องแตงต้องแตง
ดุงอยู่นี่ไง
จ้ามดบอกว่าทำไมให้แต่ทวีโชคกินเนาะ
กากระโต
มดยืนรออยู่นะครับทำไมเนาะให้แต่ทวีโชคดูยกมือขอใหญ่เลยพี่มด น้องมาเยี่ยมลูกวันนี้น้องมาเยี่ยมน้องมาเล่น
ทุกคนมานี่น้อง
ให้น้องกินกล้วย
เออไม่นัดเลยอ่ะ
โอ้ยขออีกขอ
เออคือนัด
ไปแล้วหนุนน้องทวีโชคไปแล้วค่ะ
เหมือนน้องนัดเลยอ่ะไม่นัดเลยน่ะตูดมันอ่ะ
ไปอยู่บ้านปลายตาคำเย็นเย็นสบายสบาย
ตูดไม่นัดเลยตูดน่ะ
ชื่อปลายตาคำ พี่มดเห็นน้องทวีโชคมาเล่น
ไปกับเมียโตเหรอเดี๋ยว
แล้วก็กินกล้วย
ให้กับบัตรคนละข้างเทไหน
ขอใหญ่เลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน ให้น้องเขากินนิดนิดหน่อยหน่อย
เอาแน่โยน
น้องเขาแวะมาเยี่ยม ค่ะวันนี้แม่ควานก็ต้องขอกราบพระคุณพ่อพระใจดีใจบุญ ทุกๆทท่านนะคะ ติดตามช่องเล็กๆให้กับพลายมอสควานหญิงด้วยนะคะ ติดตามให้กับพลายมอสด้วยนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอใหญ่แล้วค่ะพี่มดนะคะ เดี๋ยวแม่ควานวาย่าให้พี่มดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ